สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่วัดน้ำโจ้อำเภอสารภีจังหวัดเจียงใหม่นะคะ วันนี้เป็นวันเทศกาลลอยกระทงนะคะแล้วก็ที่วัดก็มีงานจุลกฐินด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ดูบรรยากาศใน ประดับประดาอันนี้คือเป็นพิธีล้านนานะคะก็จะแขวนโคมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งไฟ นะคะเป็นพิธีของ ลอยกระทงล้านนาบ้านเรานะคะ ไฟก็จะสว่างไสว อันนี้เป็นว่า โคม แปดด้าน แปดทิศเนี่ยนะคะ
อย่างที่ชื่อโคมแปดทิศแอน
นี่ เพราะว่าเปิ้นฮ้องว่าปกปักรักษาทั้งแปดทิศ
อ๋อด้วยความเหลี่ยมด้วยความเหลี่ยมของกลมนะครับ
กัน ใช่ ใช่กันภยันอันตรายตัวนะคะพี่โจ๊กนี่
นี่โอ้ซุ้มอันนี้คือซุ้มหน้าวัดนะครับ
มีซุ้มหน้าวัดค่ะ
นี่โอ้สวยงามมากเลย
ก็ทำเป็นซุ้มแบบนี้ประดับประดา
เอาไม้ไผ่นะครับมาทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ทำเป็นยาวๆออกไปนะครับแต่ว่าตรงนี้ยังมันน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูที่เปิ้ลลอยกระทงกันดีกว่านะครับป่ะมันจะต้องข้ามถนนไปแน่นะลุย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 นะครับ
อันนี้หน้าวัดพี่โจ๊ก
จ้านี่หน้าวัดสวยงามมากนะครับ
ประดับไฟสวยงามมาก
โอ้โหนี่อลังการงานสร้างครับอันนี้หอระฆังเนอะเพื่อน ไปลุยจ้านะครับ มันจะต้องเดินข้ามถนนนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่ทางขวามือนี่ก็จะไปที่น้ำปิงนะครับตรงซ้าย
อันนี้ก็จะประดับตุงนะคะพี่โจ๊กตุงล้านนา
ไป ข้ามถนนนะครับเพื่อน
ท่าน้ำในการไป
ๆมองซ้ายมองขวาให้ดีๆนะครับ
ลอยกระทงนะ
ถ้ามองบ่ดีแล้วอาจจะไม่ได้ลอยกระทงนะครับ
ไปข้ามไป นะคะ
เอานะครับเดินเข้ามานะครับจุดลอยกระทงนี่ก็จะอยู่ตรงที่ข้างร้านกาแฟนะครับ เดินไปเลยนะครับ ว้าว สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับ แล้วเขาก็จะเดินมาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นลานนะครับตรงนี้เป็นร้านกาแฟ เดินไปเลยลุยไปเลยนะครับ
ท่าน้ำอยู่ตรงนู้น
ท่าน้ำเมืองนนท์
แม่แรงแรงแรงสวยไหม ถ่ายใกล้ๆหน่อย
นะครับเขาก็เดิน
เหมือนเดิมถ่ายแบบถ่ายเป็ดอ่ะ
ค่อยๆเดินนะคะเพราะว่ามันมืด
แค่สอง
นี่นะครับจุดลอยกระทงนะครับเพื่อนๆ นี่สวยงามมากโอ้กระทงมาค้างนี่เพียบเลยนะครับ
เผื่อไม่เผื่อ
กระทงจะค้างตรงนี้นะครับ
นี่นะคะ
อุ้มน้องไป
โอ้ต่อไปตั้งหน้าเลยนะครับอยู่ที่เก่านะครับ คำอยู่ที่นี่เกิกๆนะครับน้ำที่นี่นิ่งมาก โอ้โหนะครับ The People ก็เยอะมากเลยนะครับ เป๋นใดพ่องครับ น้ำตรงนี้จะเป๋นน้ำตี้นิ่ง
นี่ น้ำเปิ้นบ่ไหลเนาะ นี่
ครับ
กระทงตี้เขาลอยไว้นะคะ
นี่ครับ
นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
โชคดีนะครับผม บ้านเฮานี่ใจ๊กระทงตี้ทำมาจากใบตองนะครับ แล้วก็เป๋นดอกไม้นะครับ บ่ค่อยมีกระทงตี้ทำมาจากขนมปัง บ่ค่อยมีกระทงตี้ทำมาจากตั๋วของข้าวโพดอบกรอบนะครับ ก็จะทำหื้อน้ำบ่ได้เสียง่ายนะครับเพื่อนๆ นะ นี่ก็ลอยไปนะครับ ลอยไปกับผลตี้เพราะว่าก๋านลอยกระทงเนี่ยปี้แอน บ่ได้หมายความว่าเฮาลอยของดีนะ ไอ้ตี้ลอยนี่คือลอยของเสีย
ลอยเคราะห์ ลอยโศก ลอยเศร้าไป
แล้วก็ขอขมาพระแม่คงคานะครับ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งพระแม่คงคานะครับ ก็จะปกปักรักษาแหล่งน้ำนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ขำอยู่นี่มันก็จะวนติ้วติ้วเนี่ยนะครับผม ค่ะ เพราะว่าน้ำนิ่งมากนะครับ น้ำตรงส่วนนี้นิ่งมากนะครับ
อันนี้มันเป๋นแม่น้ำปิงนะคะ
ใจ้ตี้ไหน นี่มันน้ำโจ้
น้ำโจ้ ครับ ไปในน้ำปิงมา
นะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวเฮาก็ลาไปก่อนนะครับ กับกระทงสวยๆ แบบนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผม ในตอนหน้านะครับ สำหรับตอนนี้ขอส่งเพื่อนๆ ไปกับกระทงนะครับ กระทงตี้ลอยทวนน้ำนะครับเพื่อนๆ แปลกไหมครับ แปลกไหมครับ กระทงลอยทวนน้ำนะครับ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ